เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Battlefield 1 เดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาจัดสงครามโลกครั้งแรกกันหน่อยครับ หลังจากห่างหายจากเกมนี้ไปนานมากๆเลย คิดถึงครับ บอกตามตรงว่าคิดถึงมาก เราก็เลยกลับมาจัดกันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการกลับมาในวันนี้ของเราเนี่ยจะเจอแฮกเกอร์หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอหาเซิร์ฟก่อนละกัน ขออย่าแจ็คพอตเจอแฮกเกอร์เลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ยังเยอะอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เฮ้ยก็ใช้ได้นะ ก็ถือว่าเยอะประมาณหนึ่ง อาจจะเยอะไม่เท่า Battlefield 5 แต่แบบเนี้ยถือว่าใช้ได้ แล้วเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เฮ้ยส่วนใหญ่เป็นเซิร์ฟเวอร์สร้างเองนี่หว่า <laughs> ยอมเสียเงินเปิดเซิร์ฟเวอร์เพื่อปลอดแฮกเกอร์ครับ แจ๋ว นี่คือแฟนเกม Battlefield 1 โดยเฉพาะเลยเนี่ย ยอมเสียเงินน่ะ นับถือใจพวกเขาครับแบบนี้ต้องเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์เขาแล้วแหละ ส่วนใหญ่เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหม เซิร์ฟจีนเนี่ยเป็นของไดนะครับ อันนี้ผมไม่อยากเสี่ยงอ่ะ เอาเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นก็แล้วกัน ping เยอะหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เราเล่นเอามันนะฮะอืมอาจจะสู้ไม่ได้เรื่อง ping ก็ไม่เป็นไรโอเค หาเซิร์ฟก่อนแป๊บหนึ่งครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ join squad ก่อนแล้วกัน มีชาลีว่างกับดับเข้าดับดีกว่าคนเยอะดี มาแล้ว เราจะเป็นอะไรดีล่ะ เป็นทหารม้า นี่ไงทหารม้าว่างอยู่ เกมเพิ่งจะเริ่มไป ห้า นาทีเอง แจ๋ว แจ๋วไปเนี่ย ผู้เล่นครับก็ประมาณนี้เลยนะโหฝ่ายเราสกอร์นำโด่งเลย เวลตัน หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือเปล่าเกมนี้ น่าจะใช่นะ Battlefield ห้า นี่ตัน ห้าร้อย เลย บ้าไปแล้ว โอเค ผมจะเป็นทหารม้าครับ เราจะวิ่งไปขวดที่แนวหน้าแล้วกันนะ ดูซิว่าวันนี้เนี่ยผมกับเจ้าไม้แล้วก็ดาบคู่ใจจะเก็บไปกี่คิวนะครับ เราจะไปที่จุด A ก็แล้วกัน จุด A น่าจะเดือดสุดนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านข้าศึกแน่ๆเลย จากโซนนี้ผมไม่เห็นการเคลื่อนไหวอะไรเลยแม้แต่น้อยเดียว เอ้ยเจอแล้ว อันนี้รถถังคันเบลเลอร์เลยนะ พูดมาได้ว่าไม่เจอ เห็นเราไหม เขาเห็นเราแล้วครับ เขาพยายามจะเลี้ยวอ้อมมาหาเรา ไม่ได้กินหรอกเขาบอกให้ ผมเจอคนว่ะ ผมจะเอาดาบไปฟันเขา อุ้ย ขอโทษ เขาเห็นเราเนี่ย เขาพยายามจะตามล่าเราเว้ย จะตามล่าฉันงั้นเหรอ มันเร็วไปเปล่า เรามานะ ข้าศึกอยู่ไหนหมดวะเนี่ย อยากฟันเหลือเกิน โอ้เจอม้าข้าศึกเว้ย เจอม้าข้าศึกก็ โอ้ย เลือดเหลือเจ็ดสิบ เลือดคนเหลือหกสิบเอ็ด เลือดม้าเจ็ดสิบนะครับ ถอยก่อนดีกว่า เหมือนเป็นเป้าอะ อารมณ์แบบคนเป็นเป้าเลย ด้านหน้าไอ้ม้าข้าศึก ไอ้ม้าข้าศึก
We have taken objective Butter.
ไม่โอ้ติดไว้ โถ่เอ้ย
We have lost objective Charlie.
มานี่ ขอฟันหน่อย มันเกินเขตว่ะ ต้องถอยก่อน ถ้าเกินเขตนี่ นับเวลาตายเลยนะครับ เลือดม้าสามสิบเอ็ดแล้ว ถ้าเลือดม้าตายผมจำได้ว่าถ้าเลือดม้าหมดคนก็ตายด้วยนะครับ เพราะว่าม้ามันจะพาคนหัวทิ่มคอหักตาย พูดจริง <laughs> ไม่ได้โม้นะ จริงๆมันต้องม้าตายคนไม่ตายใช่ไหมล่ะ แต่แบบคนขาดม้าไม่ได้นะครับก็เลยตายพร้อมกันเลยดีกว่า เกมมันเซตมาอย่างนั้นอ่ะ ผมยังฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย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  ฟาดฟาด ฟาดว่าวไปหลายทีเหมือนกันเนี่ยนี่ไงรอบนี้ไม่ว่าว ตวัดข้างสีข้างซ้าย เลือดม้าสี่สิบเก้าแล้วหลบไว้ โอเคเราได้มาหนึ่งคิวครับกับการขี่ม้าตะลุยเมืองครั้งนี้ ขี่ม้าไปต่ออุ้ย sniper เอ้ยไม่ใช่ม้าทางขวามือครับในแผนที่ spot เจอม้านานไง อุ้ย sniper เยอะแล้วเนี่ย ฟาด เอ้ย เอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้โห เรียกว่าแค่รัวๆ ฟันยับยับไปดิ ฟันอย่างเดียวฮะ sniper มีคนซุ่มอยู่ในอุโมงค์ผมเห็นแล้ว มันไม่เห็นเราด้วยมันไม่เห็นเราด้วย ทหารม้าฝ่ายเขาอยู่นี่ ไอ้ sniper หันหลังมา เอ้ยม้าดีดกระโหลกเฉยเลย โอ้โห เหมือนงั้นได้ฟันไปแล้วเนี่ย ปืนใหญ่อุ้ยปืนกลปืนกลไม่ไหวไม่ไหว ด้านหน้าครับ
We have taken objective Charlie.
ว้าวอ่ะ ม้าตายแล้ว ตาย ก่อนตายก็พาคนไปด้วยลงลงจากม้า คือถ้าม้าตายเรายอมตายดีกว่า เจ้าม้าเรียกได้ไหม เรียกม้าร้องไงวะ ม้าร้องไงวะ วิกวิกวิก วิกวิกวิก <laughs> ทุเรศมาก มันจะฆ่าม้าดิเนี่ยเลือดก็ไม่รี เอาละเจ้าม้า ไปกัน เร็วเข้าวิ่ง <laughs> วิ่งแล้วเจ้าม้า ยังจะพยศอีกนะ ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไม่เชื่องเลยเนี่ย ไม่เชื่องเลย <laughs> โอเค ม้าบอกว่าเมื่อกี้มึงทิ้งกูอ่ะกูเลยไม่เชื่อง <laughs> มีโอกาสเป็นอย่างนี้ป่าวะ โอ้ยดอกเดียวตายเลยอะ โคตรแรงอะคุณผู้ชม อืม performance kill ด้วยครับ performance kill มีใครให้เราเล่นตลกอีกไหมเนี่ย คือปืนเนี่ยสองนัดมั้งตายเลยนะครับ ไอ้เมื่อกี้นัดเดียวคือน่าจะบาดเจ็บอยู่ไม่ก็ headshot เข้าหัว นั่นนั่นนั่น เรียบร้อยมีคนซุ่มครับ กระสุนหมด มีคนเห็นเราซะแล้ว
Return to the combat area.
อ่าเรา แอสซิคิว ครับ รถมาดีกว่าเวนหนีหนีอยู่ไม่ได้ รถมาคือยอมเลยอะ คือเกมเราค่อนข้างจะเป็นต่อมากนะครับคุณผู้ชม เอาจริง เป็นต่อจัดเลยอะ ข้าศึกแทบทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ถ้าจบไวเดี๋ยวเราไปต่ออีกด่านนึงแล้วกันนะครับไปขี่ม้าต่ออีกด่านหนึ่ง ด่านนี้มันจบไวไปหน่อย เราเข้ามาช้าไปด้วยเหรอมั้ง ก็เลยดูเหมือนจบไวนะครับ เฮ้ยโดน เฮ้ย headshot ว่ะ โอ้ย โดนด้วยอ่ะ ภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจมาก มีทหารม้ามันจะมา วัด รอยเท้ากับเราเปล่า เมื่อกี้มีม้ามาฝั่งนี้แวบๆอ่ะ เครื่องบินข้าศึกที่ระเบิดใส่รถฝ่ายเราพังเลยครับ ม้าข้าศึกไหนแล้ววะ ไม่เห็นแล้วอ๋อตายเลยครับนี่ไงทางขวามือนอนนะกระเด้ง กระเด้งอยู่นั่นนะ ทางขวาจุดนี้ อันตรายเนี่ย ทางอื่นดีกว่า ในบ้านที่ในบ้านในบ้าน ในบ้านฝั่งนี้แทบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ผมเจอมีคนนอน หนึ่งที สองที
An enemy airship is en route.
มีอีกไหมมุมนี้เห็นเยอะเลยครับ ล่อล่อแน่จริงยิงฉันสิยิงฉันเลย <laughs> ได้ทีนี่ขี่ม้าไล่นะ
Halfway there, we have the objective.
ได้นี่ สุภาษิตเยอรมันครับได้ทีขี่ม้าไล่ <laughs> อีกใครห้าวอีกเปล่า เบงรอไว้ ไม่เห็นใครแล้วครับ เงียบกริบไปแล้วอ่ะ โอ้โหเอ้ย ออกมาหน่อยสิเราเกินเขต
Return to the combat area.
แล้วครับพื้นที่ไม่เห็นแล้ว นี่ทีมเราโหดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เข้ามาดงควัน ออกไปเจ้าม้า
Control all objectives.
เฮ้ยข้าศึกเอาของใหญ่มาว่ะบีฮิมอสครับ มันคือไม้ตายพลิกเกมของเขาเลยเนี่ย นั่น ฝ่ายเราพยายามยิงอะไรอัดไปหาอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเขาเห็นเราเนี่ย เขายิงอัดมาหาเรา เราเป็นหนึ่งเดียวกับม้าครับเราจะไม่ลงจากม้าเด็ดขาดเลย ไอ้ ยิงเข้าไป อย่างน้อยก็ให้เปลือกชั้นนอกมันพังแล้วกัน
We have lost objective Edward.
ฝ่ายเรายิงต่อเนื่องเลย ผมว่าไอ้บีฮิมอสที่เป็นบอลลูนเนี่ยน่าจะพังง่ายกว่าพวกรถไฟนะ รู้สึกว่าจะมีรถไฟด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมีอยู่ บีฮิมอสบอลลูนนี่เป้ากาอากาศดัมเบลเลอร์เลยครับ ออกมาก็ตายอย่างเดียว เอาถือดาบต่อดีกว่าไปฟันไปฟัน เราจะออกนอกเขต ไปไล่ฟาดนะ โอ้ยมีคน เขายิงใส่ม้าผมยับเลย เดี๋ยวขอสวนหน่อยแล้วกัน นี่ <laughs> แฮ่ อย่าอย่านี่เป็นคาวบอย คาวบอยเยอรมันเลยนะเว้ย
Losing objective butter.
ไปไปไปอยู่เฉย เอ้ยไอ้ม้าวิ่งไล่เราว่ะ เจ้าม้าเราวิ่งแล้ว กลับแนวรบตัวเองก่อน มันตามไหมไม่ตามครับ เราต้องเล่นแบบฉลาดหลักแหลมหาล่อเข้าดงเรา มันทิ้งม้าไปแล้วน่ะ ไปไหนไม่ทราบได้ จุด E เราถูกยึดดีกว่าคุณผู้ชมครับเฮ้ยเดี๋ยวผมไป E ดีกว่า อยู่แนวหน้านานเกินไปเดี๋ยวมันจะก่อยซะก่อน ควบไป E E ถูกยึด D ถูกยึด เกมตอนนี้ผมเข้ามาก็เวลาเก้านาทีแล้วนะครับซึ่งเกมจริงเนี่ยผ่านไปสิบสี่นาทีละ ไป E เลยเพื่อน E ค่าศึก E ค่าศึก โอ้ยนี่นี่ทางขวาทางขวาทางขวา เอ้ยไม่ได้ว่ะปืนแล้วกัน โผล่ไหม มันนอนอยู่คุณผู้ชมครับ ผมนี่แล้วกัน <laughs> อย่าคิดนะว่ายิงไม่ได้อะเรียกว่าตาม เรียกว่าตามเลย จุด C ถูกยึดครับเดี๋ยวผมเข้า E ก่อนแล้วกันนะ กระสุนมันจุดรอไว้เอ้าเฮ้ยเหยียบใครตายวะเนี่ย <laughs> ใส่กระสุนอยู่เหยียบคนตายเฉยเลย งงมาก ยังไม่ทันทำเลยเลยตายแล้ว
We have lost objective Charlie.
เอ้ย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  โดนหลอยแล้ว ถอยก่อนแล้วกัน เราไม่เห็นตัวเขาครับเราถอยดีกว่าเมื่อกี้เห็นปืนกลอยู่นะ ปืนกลตรงจุดเนี้ย ตายแล้ว เออไงล่ะ อย่านะเดี๋ยวมานะ ข้าอุ้ยหลังเข้า จะบอกว่ามาจากอนาคต Battlefield ห้า <laughs> โดนยิงก่อนอดพูดเลย ถอยกันถอยถอยถอย เลือดคนจะหมดแล้วครับเลือดมาได้อยู่ อะไรลงวะเนี่ยจุด E ยับเลย ต้องเติมเลือด กดสี่เด้งเลือด พวกม้าช้านะใจเย็นนะ นั่นฮะ มีคน กระสุนแค่นี้พอได้อยู่มั้ง ในบ้านมีคนนะครับ เล็งรอไว้แล้วกัน <laughs> มันลิ้นสั่นมีลูกคอด้วยเมื่อกี้ข้างหน้าครับ หนึ่งนัด สองนัด บรรจุ เขาเห็นเราแล้วด้วย เฮ้ยปืนใหญ่ยิงมาไม่ได้ไม่ได้เพนเพน อุ้ยขอโทษครับพี่ หลบเลยให้ไว มีอีกไหมคนที่มันตามล่าเรานั่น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 เอาต้นไม้ตายแล้ว จุดนี้มันเกิดเยอะเลยนี่หว่า
We have lost objective Butter.
นั่นครับหมอ รถถังฝ่ายเราเข้ามาแล้ว บรรยากาศฝนเริ่มตกเลยครับเนี่ย โอเคปลอดภัยละ เราต้องเล่นแบบ safe หน่อย ถ้าไม่อยากตายนะ เอาให้ safe ที่สุดที่เป็นไปได้ครับ ใช้ดาบต่อดีกว่า เข้าไปชิด ก็คือข้าศึกไม่สามารถยึด อะไรได้เลยอ๋อ เฮ้ยข้างหน้า ข้าศึก
We have taken objective Edward.
คนนั่นน่ะตายยังโอเค kill assist เรียบร้อย แม่ยิงใส่ทหารม้าไอ้ทหารม้ามันอึดหน่อยนะครับมันมีเกราะไงคุณผู้ชมมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างตายยาก โดดข้ามได้ไหมไม่ได้สูงไป <laughs> ไม่ใช่ม้ายิมนาสติกนะเว้ยจะมาโดดอะไรขนาดนี้ โอเคเราจะไปจุดอื่นด้วยกัน นี่ซากบอลลูนนะครับที่มันพังลงมา ลำบักเอกเลย โอ้โหโอ้ ย
We are losing objective Charlie.
เรากำลังเสียพื้นที่ไปค่อนข้างจะหลายจุดแล้วเนี่ยจุด E ดึงไม่ขึ้นเหรอหมายถึงยึดไม่ขึ้นนะครับมีการแย่งยื้อหรือเปล่าเอ่ย แย่งยื้อแน่ๆสกอร์เราเป็นไงบ้างค่าสิบห้าตายศูนย์นะครับตอนนี้ ก็ก็โอเค เป็นสกอร์ที่พอรับได้ครับ มาจุดเดิมละ จุด B โดนว่ะ เฮ้ยผมเจอคนนอนอยู่ นั่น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 
We have lost objective Charlie.
หนึ่งที เฮ้ยหลบได้ อีกแค่ดอกเดียวมันก็ตายแล้วน่ะ ล่าแล้วกัน มาละ เรียบร้อย sniper เอ้า โดนใครส่องวะเนี่ยพี่แก โอ้ย ลงก่อน หลบให้ไว มอบ เกือบตายทั้งคนทั้งหมาแล้ว เติมยาเติมยา นั่นอะไรวะเนี่ย แดงเลือดก่อนครับผมจะตายแล้วเนี่ย รถถังมาชิบหายแล้ว เจ้าม้ารีบไปเร็ว วิ่ง วิ่งเลย เอ้า <laughs> คนวิ่งผ่านตายเฉยเลยทางขวามีคนครับ จุดนี้ไม่โอเคอันตราย หนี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  หนีก่อน ด้านหน้ามีทหารม้าด้วย ไปแล้วไปช่วยแล้ว คือฝ่ายเราเมื่อกี้โดนตียับยับเลยอะ อยู่แนวหน้าอันตรายมากครับ ไปจุดกระสุน เฮ้ยเฮ้ยทางซ้ายทางซ้ายมือ
We have taken objective Charlie.
นี่นี่นี่ เรียบร้อยมันจะขึ้นม้า มันจะขึ้นม้าเฉย เคเลือดเราคนม้ารีเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ว่ะโผล่มา โผล่ไหมน่ะไม่โผล่ เฮ้ยปะโถกระสุนหมด ตายยังเพื่อนเอาให้ตาย เออยังอึดเลยอะข้างหน้ามีคน หมาติด เดี๋ยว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  เกมนี้ ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันยิงกันแบบไม่ค่อยรีบเลย Battlefield ห้านี่เจอหน้ากันบรึ๊ดตาย ไอ้ไอ้นี่มันชิวมากเลย หรือผมคิดไปเองวะ <laughs> โอเคฝ่ายเราจะชนะได้ครับในอีกไม่ช้า ตอนนี้ที่เวลาที่ผมจับได้เนี่ยก็ประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับ ที่เกมบันทึกอยู่นะแต่เวลาในเกมก็ยี่สิบนาทีนะครับ เครื่องบินเครื่องบินข้างบนฟ้า ทิ้งระเบิดปูพรมลงมา เห็นแต่ในแผนที่ข้างบนไม่เห็นเลยอ๋อนู่นนู่น ล่วงวะน่ะไม่ล่วงนะ โอ๊ยโดนอะไรวะ ควบม้าไปฟันดาบดีกว่า ในเมื่อเกมใกล้จบข้าขอพีชีพแล้วกัน
We have lost objective Charlie.
พื้นที่ B พื้นที่ B หมาฝ่ายเราฝ่ายเขาวิ่งมั่วหมดแล้วครับเนี่ย ไม่เห็นใครเลยตรงจุดนี้ บริเวณพาเลทเป็นไงบ้าง พาเลทจุด C โดนว่ะ โอ้ย sniper
We have lost objective Duff.
หมาตายแล้ว หมาตายคนตายนะครับต้องระวังด้วย เราเข้าวังว่ะ ขี่ม้าเข้าวัง ข้างหน้ามีคนนี่ อุ้ยจะฟาดจะฟาดมีคนยิงก่อนสะดุดเลยผมสะบัดเมาส์แทบไม่ทัน <laughs> จะฟาดซะหน่อย มีใครตามไหม เลือดม้ายี่สิบนะครับตอนนี้ ลงจากม้าก่อนซุ่มยิง โดนหนึ่งนัด บรรจุกระสุน ใกล้จบเต็มที่แล้วครับเกม โดนว่ะแต่ไม่ตายไปเจ้าม้า วิ่งเลย ทางขวามีคนด้วยเมื่อกี้
We have taken
ขออ่าจบก่อนครับ จี จี ครับผม วันนี้ก็มาขี่ม้าเล่นครับ <laughs> จี จี ฝ่ายเยอรมันเป็นฝ่ายชนะไปครับในศึกนี้ สนุกมากเลยอ่ะ ขี่ม้าเพลินมากไม่ตายด้วยครับสกอร์เราเป็นไงบ้างเนี่ยค่าสิบเก้าตายศูนย์ <laughs> ตามนั้นครับผม นี่ก็จะเป็น best squad นะครับ squad เราอยู่ที่สามก็คือ squad ดัฟนะครับ squad แรกก็ Apple squad สองชาลี เอ็นลาว มาแล้วเราจะขึ้นเป็นหกสี่ไหมเนี่ยเวล ไม่ขึ้นนะครับอ่าน่าจะไม่ขึ้นแหละขึ้นปะอย่าให้ลุ้นนะอย่าให้ลุ้น เฮ้ยขึ้นว่ะ เวลหกสี่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็ไว้กันเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าใครชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield 1สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับผม